อ่ะจากเชียงใหม่เราลงไปกันที่จังหวัดขอนแก่นกันหน่อยที่นั่นเขาบอกว่าจัดงานกันยิ่งใหญ่
ค่ะ
สนุกสนานมากๆพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยพาลูกๆหลานๆเนี่ยไปร่วมกิจกรรมกันเขาบอกว่าสนุกกันจริงๆบรรยากาศจะเป็นยังไงไปติดตามกับคุณสิทธิกรจันทสารครับมีรายงานสดเข้ามาครับ
อืม ค่ะ
เชิญครับ
ครับและวันนี้เป็นวันที่มีความสุขอีกหนึ่งวันครับกับการเดินทางออกมาทำข่าวกับกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติที่จังหวัดขอนแก่นโดยเฉพาะการปลูกฝังให้เด็กได้เรียนรู้ถึงเรื่องของการเงินและการรักสุขภาพกับกิจกรรม Fun Run และ Fun Learn ครับ ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาทีมข่าวได้ตระเวนดูบรรยากาศงานวันเด็กแห่งชาติในจังหวัดขอนแก่นโดยไปเริ่มกันที่จุดแรกที่มหาวิทยาลัยจังหวัดขอนแก่นบริเวณหอประชุมกาญจนาภิเษกได้จัดกิจกรรม Fun Run และ Fun Learn วิ่งเพื่อสุขภาพมินิมาราธอนบรรยากาศครอบครัวระยะทาง ห้าจุดสี่ กิโลเมตรซึ่งจัดมาเป็นปีที่ สิบเก้า กิจกรรมเริ่มตั้งแต่เวลา หกนาฬิกา มีผู้ปกครองที่พาบุตรหลานมาร่วมงานมากกว่า สามพัน คนซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยความน่ารักของครอบครัวที่พาเด็กๆมาออกกำลังกายปลูกฝังการรักสุขภาพและความมีน้ำใจเป็นนักกีฬาทั้งเดินและวิ่งโดยผู้ปกครองของน้องมารินและน้องซาเบียอายุ สี่ และ ห้า ขวบให้ข้อมูลว่าการวิ่งเป็นกิจกรรมที่เข้าถึงได้ง่ายพาเด็กๆมาซึมซับบรรยากาศและเป็นการใช้เวลาว่างทำกิจกรรมร่วมกัน
สนุกมากเลยค่ะ
เหนื่อยไหมคะวิ่งห้ากิโล
ไม่เหนื่อยค่ะ
แล้ววันนี้หนูมากับใครคะ
มากับยายค่ะ
อ๋อแล้ว
จริงๆเข้าร่วมทุกปีค่ะตั้งแต่เขาสามขวบปีที่แล้วก็ นั่งรถเข็นมีรถเข็นด้วยแต่ว่าปีนี้เขาวิ่งเองเราเป็นคนในมอนะคะกิจกรรมนี้มันเข้าถึงได้ง่ายค่ะแล้วก็แบบว่าปลูกฝังเขาด้วยจริงๆมาทั้งครอบครัวเจ็ดคน แต่ว่าเขาเข้าไปแล้วเราคิวหลังสุดของบ้าน ค่ะ
หลังจากออกกำลังกายเรียบร้อยน้องๆสามารถร่วมกิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติภายในบริเวณหอประชุมมีการแสดงของพี่ๆทหารในชุดยุทธวิธีทางภาคป่าและภูเขาและแสดงยุทโธปกรณ์เพื่อสอดแทรกความมีระเบียบวินัยให้น้องๆและนอกจากนี้ทางคณะศึกษาศาสตร์ได้จัดกิจกรรมด้านวิชาการสอดแทรกความสนุกผสมผสานความคิดสร้างสรรค์ภายในงานมีกิจกรรมนันทนาการให้เด็กๆได้ทำมากมายเช่นสาขาวิชาศิลปะศึกษาได้นำการระบายสีมาให้น้องๆได้ฝึกใช้จินตนาการสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ศึกษาได้นำระบบ เอ อาร์ และให้ความรู้เรื่องการเกิดมลพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า สาขาวิชาคณิตศาสตร์ศึกษาได้จัดกิจกรรมเกมวิชาการเพื่อทดสอบทักษะการคิดคำนวณสร้างความสนุกสนานให้น้องๆเป็นอย่างมาก